จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวก1บวก7นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักสิบ ขออภัยนะคะหลักร้อยบนนะคะเลข9 9บวก7 16 16บวก7นะคะ23 23บวก2 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก7นะคะได้13ได้เลขเด่น3นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก861จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ861เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก861เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนนะคะเลข8 8บวก6นะคะ14 14บวก6 20 20บวกอีก1นะคะ21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก7นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก517จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข2และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมาออก517เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว517เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยนะคะเลข5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก7นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะ10ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอบวกอีกครั้งนะคะ หลักร้อยเลข5 5บวก1นะคะได้6 6บวก1ได้7 7บวก7 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก7นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ725เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชม เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก725สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยนะคะเลข7 7บวก2นะคะได้9 9บวก2 11 11บวก5 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก7ได้14ได้เลขเด่น4จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก261สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ261เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะเลข6ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะ261ออกมาแล้วนะคะ261สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยนะคะเลข2 2บวก6ได้8 8บวก6นะคะ14 14บวก1นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก7นะคะได้13ได้เลขเด่น3จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก750สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน750เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว750นะคะท่านผู้ชม750นี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะเลขเด่นการคำนวณหลักสิบบนของเราในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ แล้วก็สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1 กันยายนพ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยบนนะคะเลข7 7บวก5 12 12บวก5นะคะ17 17บวก0ก็ยัง17นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก7นะคะได้15ได้เลขเด่น5นะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณของเราหลักสิบบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข8และเลข5นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักสิบบนในงวดประจำวันที่1 กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข8และเลข5นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ